นี่นะครับเหยื่อ นะครับสุดฮิตในเวลานี้ไม่มีใครไม่มีไม่ได้แล้ว เชื่อว่าทุกคนมีติดกล่องแน่นอนนะครับ กับเหยื่อโลกันนะครับ จาก ค่ายไทยสตรีทฟิชชิ่งนะครับ เห็นไหม ดูดิ ผมวัดมาแล้วมันก็นิ่งไปเลยนะครับ ตาเหลือกไปเลยอ่ะดูดิ กัดแล้วแล้ว อือหือ อยู่นะฮะ อยู่นะครับ มีตัวเดี๋ยวมันวิ่งเข้าใส่เองนะฮะ ยังไง นี่ร่องนี้ โอ้โห กัดเลยฮะ กัดเลย กัดเลย กัดเลยครับ เป็นปลายางนี่กัดเลย กัดเลย อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับนะนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับมาจากช่องรีวิวฟิชชิ่งนะฮะวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะของฤดูการตกปลาช่อนนาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับนาเดิมนะครับนา หกสิบไร่ของเรานะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ผมจะเอาเหยื่อตัวนี้นี่นะครับเหยื่อ นะครับสุดฮิตในเวลานี้ไม่มีใครไม่มีไม่ได้แล้ว เชื่อว่าทุกคนมีติดกล่องแน่นอนนะครับ กับเหยื่อโลกันนะครับจาก ค่ายไทยสตรีทฟิชชิ่งนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนักเนี่ยแปดกรัมนะฮะเหยื่อตัวนี้จะจมน้ำไวนิดนึงเนาะมีขนาดที่ แปด กรัมแล้วด้วยขนาดตัวเหยื่อเนี่ย สามจุดห้า เซนนะครับ ก็ ทำระยะได้ดีแน่นอนนะกับขนาด ทรงกบน้อยตัวนี้นะครับ วันนี้ก็มากับชุดนี่เลยนะครับ Street เอ ทู ที ดับเบิลยู ตัวเก่งของเรานะครับ สายวันนี้นะนะหลายท่านถามตลอดเลยเวลาผมเอารอกตัวนี้มาตกนะครับ สายตัวนี้เป็นสายของ Viper Thailand นะครับ ตัวเอ่อรุ่นพรีเมียมใช้ดีมากนะ ตัวนี้เป็นสายเบอร์สองนะครับ ประกบกับคันวันนี้บาซอนนะ วันนี้เนี่ยน้ำมันแห้งแล้วบางทีเราอาจจะเจอไซส์สวยๆได้ นะครับ ก็เอามางัด ช่อนนาโดยเฉพาะเลย ก็เดี๋ยวไปติดตามผลงาน นะว่าวันนี้จะแห้วจะรวยหรือจะยังไงนะเดี๋ยวมาติดตามกันก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับไปดูกันเลย หมายแรกนะครับ เดี๋ยวจะลองไปช่วงเวิร์กนี้ดูนะฮะ น้ำค่อนข้างตื้นครับ คิดว่าน่าจะมีตัวเข้ากัดแน่นอน นะ แต่อาจจะเป็นตัวไซส์ปลาป๊อกนะครับ ด้วยความที่ น้ำมันตื้น มีกัดอยู่เลยนะ เราเอียงตลิ่งก่อนนะฮะ น้ำมันตื้นแบบนี้นะครับนาๆเน้นตีเลาะกอหญ้านะฮะ เลาะข้างเลาะริมนะฮะ น้ำค่อนข้างตื้นเลยครับ น้ำหนักดีตีไกลครับนะแปดกรัมนะ แล้วตัวเหยื่อเนี่ยคืออู้ ได้มาได้มา ตัวเหยื่อเนี่ยคือมีขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ แน่นอนว่าทำระยะได้ดีแน่นอน รอลุ้นหาไม้นี้ อยู่ในกอหญ้านะฮะ โดนไหมฮะ โหไม่กัดนะครับ เดี๋ยวลองเลาะริมหญ้า ด้านขวามือบ้างนะครับ นี่ก็เป็นการใช้ครั้งแรกเลยนะกับการนำเจ้าเหยื่อโอ้โหนั่นไง เฮ้ย แต่เหมือนปลาแบบค่อนข้างกัดแบบ ไม่ค่อย หิวสักเท่าไหร่นะด้วยความที่นาเห็นไหมลูกปลามันเยอะมากครับปลามันเลือกกินได้แบบสบายเลย โอ้ย โอ้ยนะ ตัวเล็กฮะตัวเล็ก กัดแล้วก็ เสียดาย มันกัดแล้วก็ ขย้ำออกนะปล่อยทิ้งเลยมันน่าจะกัดไม่เข้านะฮะ น้ำหนักเหยื่อส่งเหยื่อได้ไกลลิบเลย ดูรูปทรงของเหยื่อนะครับนะขนาด สามจุดห้า เซนเนี่ยกับ น้ำหนักที่มีคือแปดกรัม ถือว่ามีน้ำหนักเลยนะ เฮ้ย นั่นนาพลาดไปได้ไงเนี่ยปลาอยู่ข้างในหญ้านะครับ กี้ตามกัดถึงสามทีนะ แต่มันเป็นปลาช่อนป๊อกครับ อาจจะ กัดไม่ติดกัดไม่เข้านะอมไม่เข้า ขยับมาอีกเหลี่ยมหนึ่งฮะ เหลี่ยมหัวคันนานะครับ ตัวนี้เป็นโลกันสีส้มนะ ตีเลาะมาเลยครับ ผักตบเออ พวกขยะนะ จะติดมาเยอะหน่อยตรงนี้ น่าลุ้นฮะ เหลี่ยมน้ำไหลตรงนี้ อืม กัดแล้วแล้ว โอ้โห โอ้โหไซส์สวยอยู่นะแต่ว่า ตัวก็เล็กมากนะมันขย้ำอยู่หลายรอบเลย อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับคือ ปลามันไม่ขยับเลย <laughs> เหมือนมันตายไปเลยนะครับดูนะ นั่นนะ เนี่ยเพิ่งเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลยนะฮะ มันไม่ดิ้นไม่อะไรเลยครับ ดูดิ <laughs> หูว่าตายเลยครับไม่ขยับเลยอันนี้ไม่ขยับจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะ คือมัน มันนิ่งไปเลยนะ เดี๋ยวดู นี่ เห็นไหม ดูดิ ผมวัดมาแล้วมันก็นิ่งไปเลยนะครับ ตาเหลือกไปเลยอ่ะดูดิ นี่มันไม่ขยับไม่อะไรทั้งนั้นเลย คืออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเหงือกก็ไม่ขยับ โอ้โหวัดตายเลยครับ ผมไม่ได้วัดแรงด้วยนะจังหวะเมื่อกี้วัดใกล้ๆ เรียบร้อยเลย <laughs> โอ้โหโลกันวัดปลาตายเลยครับ โอ้โห เรียบร้อย อ่าฮะเดี๋ยวลองเลาะ อีกเหลี่ยมหนึ่งฮะเหลี่ยมคันนาตรงนี้ เน้นเลาะอย่างเดียวครับ มีตัวเดี๋ยวมันวิ่งเข้าใส่เองนะฮะ นั่นไง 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 มีตัวเดี๋ยวมันวิ่งเข้าใส่เอง เหลี่ยมนี้นี่ผมได้บ่อยมาก คือถ้ามันมีตัวที่กินแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้ามาอีกนะฮะ ตัวที่สองกว่าจะมา ก้อนนาไซส์สวยดูท้องนะครับ โอ้โหรวมสมบูรณ์มากนะกลืนเข้าลงในคอไปเลย นะครับกับเจ้าโลกัน ญาติเดี๋ยวหาตัวต่อไป ลองซ้ำนะโอ้ยมีตัวขึ้นอยู่นี่ ท้ายๆโล่งๆแบบนี้ก็มีตัวนะฮะ มองข้ามไม่ได้เลยนะ ทีนี้ก็ ปล่อยส่งนิดนึงครับนะเกิน เข้าลงคอไปเลย นี่ตีล้ออย่างเงี้ยฮะ อือหือ อยู่นะฮะ อยู่นะครับ
อือหือ
อือหือ อยู่นะฮะ อยู่นะครับ อยู่นะครับ ไซส์เดียวกันเลยนะฮะ โอ้โห มาต่อเนื่องนะตัวที่สามตัวที่สามครับโอ้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยนะฮะ กินเหลี่ยมเดียวกันเลยนะแต่คนละฝั่งนะครับ เข้าตานะ เหยื่อโลกันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลย น่าลุ้นอยู่ครับเหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวเร่งดีๆก่อน นี่ฮะร่องนี้โอ้โห โอ้โห
นี้โอ้โห โอ้โห
ฮะร่องนี้โอ้โห โอ้โห กัดเลยนะฮะ กัดเลย อู้คนละตัวกันนะนายนะ
กัดเลย
อู้คนละตัวกันนะนายนะ ตัวที่โดดอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอ้โหสองตัวเลยนะฮะ โอ้โหหลุดพอดี โอ้โหตัวหนึ่งครับกับโลกัน นะเมื่อกี้ใครเห็นบ้างนะมันโดดนะเดี๋ยวผมกอให้ดูนะครับปลามันน่าจะคู่กันหรือไม่หากินอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เสร็จอีกตัวหนึ่งโดดหนีเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวลองมาซ้ำกัน สุดยอดกลับมาซ้ำนาเดิมครับนาที่เดิมเลย ข้างในค่อนข้างเงียบเลยนะฮะ เราก็เน้นเลาะคันนาเหมือนเดิมนะ มีตัวไล่นะครับอยู่ตรงกลางเลย น่าโดนนะเหลี่ยมนี้ เป็นเวิ้งอ่าวนะตรงที่เราตีไป ปลาน่าจะเป็นนอนกองกันอยู่ข้างในนะฮะ ไหลมา อยู่ข้างหน้าเราเลยนะฮะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นช่อนป๊อกครับ ไล่น้ำนวลมาเบาๆ โอ้โห อ่านี่เป็นปลาช่อนตัวเล็กครับ ตัวไม่โตนะ นี่ขนาดกบเราตัวเล็กแล้วนะเดี๋ยวผมลองถอดใบหลิวดูนะฮะ ลดขนาดเหยื่อให้เล็กลงอีก บางทีมันเข้ามากัดแต่ใบหลิว ด้วยความที่กบยางเราทุกวันนี้ใส่ใบหลิวกัน เหมือนเป็นใบพัดท้ายไปแล้วนะ ปลามันก็กัดแค่ท้าย เดี๋ยวลองแบบไม่มีใบหลิวดูบ้างนะครับ มาแต่ตัวเลย อืม น้ำนวลมาเลย น้ำนวลมาเลย ไม่กัดนะ โอ้ยไม่กัดนะ ตัวนี้ดูแล้วมันน่าจะ เข็ดเบ็ด ผมลองเปลี่ยนเป็นปลายางดูนะฮะตัวเล็กๆ กัดเลยครับ เป็นปลายางนี่กัดเลย กัดเลย นี่ไง เรื่อง เอ้า อะไรวะ <laughs> โอ้โหผีหลอกแล้วครับ จริงไม่น่าส่งเลยนะดอกนี้ หน้าวัดเลย โอ้โห โดนนะครับวัดโดนนะพี่ไม่ใช่ไม่โดน แหมลมมาครับนาใส่ต้อง กลับแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับมามืดเลยฮะฝนฟ้าอากาศ กับเจ้าเหยื่อนี่เลยครับ ทีเด็ดของเรา นะฮะ โลกัน ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ